สวัสดีครับมื้อนี้พ่อน้องคุณสิพามาใส่เบ็ดครับ พ่อน้องคุณก็ใส่เบ็ดเรียบร้อยแล้วล่ะเนาะครับเนาะใส่เบ็ดประมาณสามสิบหลังครับ ใส่เหยื่อเขียดครับพี่น้อง พ่อน้องคุณก็นั่งรอให้มืดก่อนสิพาพี่น้องไปยามเบ็ดครับก็สังเกต เห็นนกไก่นาตัวนี้ครับย่างวนมาหลายรอบแล้วครับย่างวนพ่อน้องคุณเนาะ วนหลายรอบพ่อน้องคุณก็เหลือบไปเห็นครับไปเห็นลูกเพิ่น นี่ครับลูกประมาณอยู่สี่โตนะครับเนาะอยู่หม่องพ่อคุณนั่งพักนี่แหละครับ เพิ่นก็เลยหลอกล่อพ่อคุณครับอยากให้พ่อคุณหนีออกจากลูกเพิ่นเมืองท่านะ <laughs> หมายนี่ก็ถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปพ่อคุณดูก็สิเป็นหมายที่พ่อคุณมานั่งเอาบรรยากาศนั่งเฝ้าเบ็ดฝรั่งนะครับมาดูอยู่ครับเนาะมานั่งเฝ้าเบ็ดก็ปลาสวบดีก็มาลอง ใส่เบ็ดเงี้ยเขียดก็ลองเบิ่งครับ เอาครับ
ปลาถึงเบ็ดพี่น้องปลาถึงเบ็ด
หลังแรกอยู่ใกล้หม่องพักนี่แหละครับหม่องนั่งนี่มาแล้วครับนี่
อยู่ปะเนี่ย หึ อยู่ปะพี่น้อง เออ เบิ้งพี่น้อง เบิ้ง แต้มแต้มแต้มขึ้นฟังขึ้นฟัง ขึ้นฟังฟัง มาแล้วพี่น้องแต้มแรกแต้มแรกครับแต้มแรก โอ้มันมาครับมัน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 
หลังจากเก็บแต้มเสร็จครับพ่อน้องคุณก็จะเปลี่ยน
อยู่ครับพี่น้อง
เหยื่อไว้เนาะครับเนาะเอาไว้
เปลี่ยนเงียเปลี่ยนเงีย
กู้ยามมื้ออื่นเช้านะครับพ่อน้องคุณก็สิยามกลางคืนรอบเดียวพอครับ มื้ออื่นเช้าก็ไปส่ง น้องคุณโรงเรียนมาพุ่นละครับสวยเติบยี่ดอก <laughs> จังสิมากู้เอาเบ็ดเนาะครับเนาะ ไปครับไปรุ่นหลังต่อไปกันเลยเนาะครับเนาะนี่ สวบแห้งๆครับพ่อน้องคุณนั่งนี่แหละครับมองนั่งพ่อน้องคุณ นั่งรอให้มืดเนาะครับเนาะแล้วก็สิพาพี่น้องยามเบ็ดกันเลย ครับไปครับไปหลังต่อไปครับพี่น้อง
โอ้ หลังนี้คือเป็นแท็กซี่นะพี่น้อง โอ้ย ร้อน ว้า เบิ่ง หักเลย เบ็ดจังลาหักเลยเบ็ดไม่เลยนะ เบ็ดยี่ห้อนี่บ่ดีอยู่ โอ้ ไปต่อไปครับพี่น้อง บอลอนครับพี่น้อง ขาวจนพลาดนิ้วเขียดกันเลย อืมปลาโกกครับพี่น้อง เป็นแต่มีปลา ไงสวบกึบ มันคันคล้ายๆกับปลาโกกครับ หายากยาก อู้ หุย อู้คันเบ็ดพี่น้อง มึงคันเบ็ดพระคุณครับพี่น้อง มึงนะพระคุณเปิดไฟบ้าง ว้า โกงครับ โกงไม่ใส่นะเดี๋ยวตัวปลานะ ใส่ตัวปลาอ้าดุด นี่เมียเป็ดนะ ป๊อปมันคุณยามซ่าพูดไหม โอ้นางโดนพูดครับพี่น้อง อืม พันคักพันนี่แห้งเลยล่ะ คุณคุณขอเอาเบ็ดก่อน
เดินยามเบ็ดมาก็มาพ้อกุ้งครับกุ้งใหญ่ครับพี่น้อง พี่น้องว่ากุ้งอีหยังครับมันชื่อหยังกุ้งอันเนี่ยพ่อคุณกะบ่แน่ใจเฮือนครับพ่อคุณหาไส้เดือนบ่ได้ครับก็เลยเอาขาเขียดนี่นะครับเกาะเบ็ดเนาะย้อนให้มันกินรอมึงครับ ถ้ามันกินครับเพื่อฟุกครับเพื่อฟุกพี่น้อง <laughs> ครับนี่ ย้อนไปเพื่อย่างเซยเมินขนาดครับย่างหนีไปเรื่อยนะครับเนาะ ย้อนเฮ็ดจังไดก็บ่กินพ่อคุณเฮ็ดจังไดเนาะถึงสั่นถึงอยากได้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ เออเพิ่นก็คอยย่างออกย่างออกไปเรื่อยๆครับแล้วก็เดินลงน้ำลึกไป บ่ได้ซ้ำครับพี่น้องเอา <laughs> บ่ได้ก็บ่เอาแล้วเนาะครับเนาะครับอย่าเบ็ดต่อครับพี่น้องนะฮะ
แต้มอีกแล้วพี่น้องแต้มแต้มแต้ม โอ้โหพี่น้อง แต้มแต้ม คือของเลยเนาะ นี่น้ำปั่นเนี่ย คือของให้เราพี่น้อง อืมอย่างน้องพ่อคุณเสียวได้ ดึงงาอย่างเดียว มือ อย่ามาบ่ ไปแล้วมาแล้วแต้มมาแล้วพี่น้อง โอ้โหสองแต้มครับ อืม นี่ครับ อืม หามหามครับ กำเนียนๆกำฮัดเลย สองแต้มครับ พลคุณขอเก็บแต้มครับพี่น้อง
สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องหลังจากพ่อคุณไปส่งน้องคุณโรงเรียนมาครับ ตอนนี้ก็เกือบสองโมงแล้วครับเนาะนี่ สวยครับสวยไปครับ มาลุ้นนำกันเนาะครับเนาะฮะหลังแรกครับ โอ้หลังแรกก็ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง นี่ อุ้ย ดึงคักดึงแน่ครับพี่น้อง แต่บ่บ่ถือครับบ่ถือของครับ โอ้ยไปครับไปเร็วๆครับหลังที่สองเลยครับ หลังที่สองก็ดึงคือกันครับพี่น้องโอ้ยพันคักพันแน่ครับ คนคุณมาสวยโพดครับพี่น้อง ต้องมีการแก้มือแล้วครับแบบนี้นะครับเนาะ อืมไปครับ ไปเรื่อยๆครับลุ้นไปนำกันครับพี่น้องหลังที่สามครับ เมื่อคืนนี้พ่อคุณก็ได้สองแต้มนะครับเนาะ เช้านี้สิได้เพิ่มอีกบ่นะครับเนาะมาลุ้นชมกันครับอู้ มาครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว แต้มแรกของตอนเช้าครับมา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 ลุ้นชมกันโอ้ยอย่าหลุดเด้อครับเด้อของคักของแน่ครับ พ่อคุณก็บ่ได้เฮ็ดให้มันแปลนเนาะครับเนาะเอาใส่แบบหกแน่จากหน่วยแบบนี้ครับมันก็เลยของนะครับเนาะ เอาพ่อคุณขอเอาปลาก่อนนะครับโอ้คือของคักของแน่ครับพี่น้องจากกิ่งไม้จากหากหญ้าครับเนาะพ่อคุณดึงขาดแล้วเอาขึ้นพร้อมปลานี่โลครับเนาะโอ้ใส่สวยๆครับโตบักไงครับโอ้เอาขึ้นฟังครับเรียบร้อยครับพี่น้อง ยอดครับ โอ้แต้มแรกของเช้านี้ครับ สวยๆครับใส่สวยๆครับนี่ครับ พอทุกคนขอเก็บแต้มครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่ารวมกับเมื่อคืนนี้ก็เป็นแต้มที่สามครับนี่ครับ เอาสุดยอดครับไปต่อครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ครับพี่น้องหลังนี่ก็มีรุ่นอีครับนี่ครับโอ้ยดึงครับโอ้เพิ่งดึงเลยครับนี่ครับสังเกตจากตัวเขียดครับตัวเขียดก็ยังเพิ่งแบบ เฮ้ยถือกัดไม่ไหมนะครับพี่น้องเนี่ยเพิ่งกินตอนเช้าเนี่ยครับเนี่ยโอ้ยพลาดแล้วครับพลาดแล้ว ครับมันไปคลองครับนี่ เออพลาดแล้วหลังนี้ก็ได้ เอาบ่เป็นยังครับไว้แก้มือครับไว้แก้มือไปครับไปหลังต่อไปแล้วครับพี่น้อง
โอ้ หลัง
อืมหลังนี้ก็มีรุ่นครับพี่น้อง
ตายถึงแต่เมื่อคืนนี้
แต้มครับแต้มแต้ม ขาวๆอยู่ใต้น้ำครับพี่น้องคุณนะสีฟ้าบ่แม่นนะครับสีฟ้าจักเป็นยังครับ <laughs> เขาเจ้าทิม ทิ้งขยะลงน้ำเนาะครับเนาะโอ้ยจากเตียงมันว่าปลาก็กินเสยครับเนาะ โอ้ของครับมันของมันแต่เมื่อคืนนี่ครับเนี่ยมันติดแต่เมื่อคืนนี่ก็ขึ้นหายใจบ่ได้เนาะก็เลยตุยเลยครับโอ้แต้มสวยๆอยู่ครับเนี่ยเอาดึงขึ้นมาด้วยถึงงาไหมเลยครับ <laughs> โอ้ยเสียดาย พี่น้องฮะเอาคือเก่าครับตุยบ่โดนเฮ็ดหรอกครับนะเอาไปคว้า เหยียบเวททอดครับทอดกินกับตำบักหุ่งเนี่ยคักคือกันนะครับเนาะ ไปครับรุ่นหลังต่อไปเลยครับพี่น้อง อันนี้เป็นหลังแต้มแรกของเมื่อคืนนี้ครับนี่ครับ อย่าเป็นช่องอยู่ครับนะ เอา โอ้ยมือมันดึงครับพี่น้องหลังนี้ก็ได้รุ่นอีกครับพูนะ ดึงเข้าป้าเลยครับพี่น้อง พูนะ เฮ้ยดึง หลังนี่จากดึงแบบนี้อาจจะเป็นงูก็ได้นะครับเนาะเออมันแบบเป็นทึบๆครับได้รุ่นตลอดเลยครับหลังนะครับ ไปครับหลังต่อไปเลยครับเร็วๆเลยครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็น อุ้ยอันนี้ก็รอนครับ เบิ้งเบิ้งครับพี่น้อง ซิดขึ้นเทิงพูดอะ เบ็ดคันตั้งอยู่นี่ก็เป็นคันของเมื่อคืนนี้ครับนี่ครับ ที่ดวงมันหักนะครับนี่ครับนี่พ่นคุณเอาหลังไม้ไปใส่แทนไว้ครับนี่ เอาครับขอเก็บเบ็ดครับไปครับ หลังต่อไปเลยครับพี่น้อง หืม โอ้แดดกับเปียงแล้วครับแก่แล้วครับสวยแล้วสองโมงกว่าแล้วครับเพลงซาดขึ้นไปนึงนะ โอ้ครับพี่น้องมึงหลังนี่ดึงแบบ โอ้โหมึงหยาครับพ่อนุคุณบ่ได้นั่นมีแต้มบ่นะครับพี่น้อง เอาพ่อนุคุณจะขอ เบิ่งเบ็ดก่อนครับเอา ลวงมึงโลดนะครับโอ้มึงมันดึงครับพี่น้องดึงครับดึงเนี่ยโอ้ย พ่อนุคุณมาสวยครับ ถ้ามาเศร้าก็หนีแน่นะเว้ยอาจจะทันอยู่ครับเนี่ยครับเนี่ยพวกมึงมันพันครับพี่น้องเทื่อหน้านี้ต้องเฮ็ดใหม่ให้แบบ ให้มันว่างๆให้มันเป็นแปลนเนี่ยจากหน่อยนะครับมันจังบ่พันครับ โอ้อันนี้แบบพันหลายครับพันแล้วมันหลุดครับพี่น้องนี่ครับ เอาโอเคครับพอคุณขอเก็บเบ็ดครับไป หลังต่อไปเลยครับเนาะ ข้างหน้าก็มีรุ่นครับเสียงบัวๆอยู่ไกลๆครับพี่น้อง มาเบิ่งว่าปลาบ้อนหรือปลาถึกเบ็ดนะครับเนาะอู้มึงหลังนี่ก็มีรุ่นครับพี่น้องมึงดูมึงมันดึงครับ อุ้ย คันเบ็ดจนจมใส่กอหญ้าครับพี่น้อง โอ้ยหลุดอีกซะเนาะคือพันคักพันแน่เท่น้ำ เฮ้ยดิ้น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  มีรุ่นครับพี่น้องมีรุ่น อ๋อตั้งกล้องก่อนจะเบื่อครับตั้งกล้องก่อนพี่น้อง
ดินดินดิน บ่เห็นโตเทียบ่เห็นโตเทีย บ่เห็นโตเทีย ดึงยาก่อน ดึงยาขาดเบิดก่อน ลุกลุก ตุ่มยาขึ้นรถเนี่ย โอ้สูดแล้วสูดแล้ว นี่พี่น้อง ชี ใหญ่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  อันโอ้โห พี่น้อง สามตัว
โอ้ เออตัวละเจ้าเนี่ย อืม
ครับนี่
อ้วนน่ะ
มัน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  โอ้พันคักพันเนี่ยเลย
ไปครับหลังต่อไปเลยครับพี่น้องอู้หลังนี่ก็มีรุ่นอีกคือเก่าครับ อู้คักขนาดครับป่าหมายนี่ครับต้องมีแก้มือครับดึงทุกเกือบทุกหลังครับพี่น้อง ดึงดีขนาดลอนพร้อมนี่ครับ เอามารุ่นนำกันครับพี่น้องว่าสิมีโตบ่นะครับเนาะ แต่โบดิ้นครับพี่น้องเนี่ยครับ หลังเบ็ดเงียบๆอยู่ครับเอา โอ้เมียนบ่เนาะนะ เงียบครับน่าจะบ่ถือครับนะครับบ่ดึงเนาะ ทุกคนขอเก็บเบ็ดครับนี่ครับ เอ้ามีโตสั้นครับ <laughs> มีโตเสยครับ โตกับโบเย่หรอกครับเนาะกำลังสวยๆครับแต้มสวยๆครับอู้ตะของขนาดครับพูดนะ เอา ถ้าเป็นตัวใหญ่น่าจะหลุดไปแล้วครับเนี่ยครับโอ้ยนี่เต้มเสยครับเอาโอเคครับ
ไม่เอาไม่เอา มานะมันมัน ไป ใส่งาม เก็บแต้ม
โอเคครับคนคุณก็ได้มา ฮอดบ้านแล้วครับพี่น้องนี่ครับอันนี้ก็ สามแต้มครับได้เมื่อคืนนี้นะครับเนาะ <laughs> พอทุกคนก็จะมาขังรวมกันครับ มารวมแต้มของเช้านี้พร้อมครับอันนี้แต้มของมื้อเช้าครับ มี เช้านี้ได้สามแต้มครับตุยตัวนึงครับเป็นสี่ครับ ได้มาสี่แต้มมื้อเช้านี้สามครับเป็นเจ็ดครับพี่น้องนี่โอเคครับพอทุกคนก็ขอบคุณ พ่อพี่น้องสุขุทุกคนครับที่เข้ามารับชมทุกคนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับมันๆครับขอบคุณครับ